สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็ คือเขียนน่ะยายเขียนไม่เก่งนะคะ แล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ได้หยุดงาน1วันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเพื่อนๆหรอก ที่ยายขาดหายไปไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่ายายทำงานนะคะ ทีนี้วันนี้วันอาทิตย์ได้หยุด1วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานอีกวันหนึ่งแล้วก็ได้หยุดพักผ่อนเกือบอาทิตย์นะคะ เกือบอาทิตย์ ส่วนวันนี้ ยายได้หยุดก็จริง แต่รู้สึกว่าหัวใจอ่ะมันจะเจ็บ มันแบบว่ามันแป๊บแป๊บไม่รู้เป็นอะไร หายใจออกนะ แต่เวลาเราหายใจทีไรเนี่ย เราจะรู้สึกเจ็บ ยายก็เลยมาลงคลิปบอกทุกๆท่านว่า ยังไม่ได้ตอบ ใครๆก็แล้วแต่นะ เพราะยายทำคนเดียว ทำอะไรยายก็ทำคนเดียว ลงคลิปยายก็ลงคนเดียว ถ่ายคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ถูกใจทุกๆท่าน แต่ยายก็ขอโทษนะคะ คือช่วงเนี้ยเจ็บหัวใจนะคะ เวลาหายใจแล้วมันเจ็บแป๊บๆบอกคุณตาว่าคุณต้องนัดหมอนะ เพื่อเช็คสุขภาพฉันว่ามันเป็นอะไร เพราะเราก็อายุมากแล้วเนาะ แต่ว่า วัด น้ำตาลแล้วไม่มีนะคะ คือวัดเมื่อเดือนที่แล้ว เพราะเราทำงานโรงพยาบาลใช่ไหม แต่โรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลเกี่ยวกับคนไข้ เกี่ยวกับคนแก่ แต่ว่าพวกพยาบาลวัดได้นะคะ เวลาพูดยายก็หายใจเห็นไหม แล้วก็ความดันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่รู้สึกวันเนี้ยเวลาเราหายใจมันเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บนวดก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่หาย แต่ว่าหายใจออก แต่หายใจรู้สึกขัดขัดหอบหอบหน่อย ก็เลยมาบอก เพื่อนๆนะคะ หรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ว่าที่เข้ามาคอมเมนต์ยาย ยายขอบคุณ ที่เข้ามาดูคลิปยาย ยายขอบคุณ ก็ขอให้ทุกท่านน่ะ โชคดีและมีความสุข แล้วเดี๋ยวยายหยุด เกือบ1อาทิตย์เนี่ย ยายจะเข้าไปนะคะ แต่วันจันทร์เนี่ยทำงานอยู่อีก1วัน แล้วก็ได้หยุดยาว เพราะว่าหยุดยาวเพราะเราลาพักร้อนไง พอดีช่วงจังหวะลาพักร้อน ก็ จะให้คุณตานัดหมอเพื่อเช็คร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วงที่เราอยู่บ้านเนี่ย ก็จะไม่ได้ทำอะไรหรอก เพราะยายอยู่กันแค่2คนตายาย งานบ้านก็ไม่ค่อยเยอะ อาทิตย์ละครั้ง แล้วยายทำไปแล้วอะแต่ยายเป็นคนแพ้ฝุ่นนะคะ แพ้ฝุ่น เป็นอาการภูมิแพ้ ยายก็เลย แต่ทำความสะอาดแล้ว เนี่ยมองอยู่อย่างสะอาดอยู่ ก็นานๆทำที เพราะเราไม่ได้อยู่กับครอบครัวใหญ่เนาะ เพื่อนๆก็เวลาใครจะมาก็ต้องนัดยายนะคะ เพื่อจะทำความสะอาด เพราะว่าใครๆจู่ๆมาอายเขา บ้านเราสกปรก บอกตรงๆว่าสกปรก ถามว่าสกปรกเพราะอะไร หนึ่งหมาตัวเบ้อเร่อเลย เวลามันขนมันร่วงทีนี่เป็นกองเลย แล้วเราก็เป็นโรคภูมิแพ้ด้วย ก็ เราเองอะรักสัตว์นะ แต่เราไม่ชอบเลี้ยง เพราะว่ามันภาระเยอะ ตอนนี้จะเกษียณเราก็เกษียณไม่ได้ คือไม่ใช่เกษียณไม่ได้ เกษียณแล้วเนี่ยเหลืออีก 2-3 ปีเนี่ย ตาจะเกษียณเราก็จะกลับประเทศไทยไม่ได้ เพราะเราต้องมีชีวิตหมาแมวที่ว่าอยู่ตรงเนี้ย จะต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะเสียชีวิตไปนะคะ เพราะเราจะไม่ไปไว้บ้านที่เลี้ยงสัตว์อะไร เพราะเราก็รักของเราเนาะ ก็จะเลี้ยงเขาไปจนกว่าเขาจะจบจากเราไปนั่นแหละ บอกตรงๆ ใครไปก่อนเขาไปก่อน เขาก็โชคดีไปที่เราได้ฝังศพ แต่ถ้าเกิดเราไปก่อนก็ไม่รู้ชะตาชีวิตใครอะเนาะ ทีนี้ยายเข้ามาวันนี้ก็คือการพูดอะอาจยายแก่แล้วไง มันจะวนพูดวนๆก็บางทีเราพูดกับลูกๆว่า บางทีขอโทษนะ บางทีแม่พูดคำซ้ำๆก็คือ ยายจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกๆท่านนะคะ ไปตอบแฟนคลับคอมเมนต์ที่อุตส่าห์เมตตามาหายายมาดูแลมาดูยายมาช่วยยายยายไม่ได้หวังเงินทองมากมาย แต่ยายหวังช่อง เพราะเราทำมาแล้วเนี่ย มันผ่านแล้วช่วงจังหวะที่มันผ่านแล้วเนี่ยยายก็ไม่มีเวลาเลย เพราะว่าทำงานที่เนี่ยคืองานจริง ๆ แล้วเราสุขภาพไม่ดีไง งานก็คืองาน เราสุขภาพไม่ดีเหมือนคนอื่นเขา เราไม่มีเวลาสมมุติเรากลับมาจากที่ทำงานแล้วขาเราก็ปวดใช่ไหมพอขาปวดปุ๊บเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้แหละ เดินก็ไม่ไหวแหละเออคลิปก็ไม่ได้ทำเวลาบางทียายทำกับข้าวทิ้งเนี่ยยายทำเนี่ยยายก็ทำคลิปทิ้งไว้ บางทีคลิปอ่ะบางทียายบอกว่ายังเป็นโอ๊ตเทนอยู่แต่ไม่ใช่หรอกยายทำตอนโอ๊ตเทนแต่มาลงคลิปเอาตอนหลังๆยายก็ขอโทษด้วยนะ เออยายก็เดี๋ยวเวลาตอนเนี้ยพริกยายก็ตายไปหลายต้น เพราะว่าพอเราปลูกแล้วอ่ะมันก็มีความหนาวจัดมาวันสองวัน ต้นไม้เนี่ยเหี่ยวออกดอกแล้วแห้งเหี่ยวหมดเลย ปีนี้ผลไม้ก็ไม่ค่อยได้กินเยอะ ส่วนที่อยู่ในการ์ดเฮาส์อยู่ในบ้านผักปลูกผักอ่ะเป็นพริกก็เป็น แล้วก็ต้นไม้ที่ยายเนี่ยอย่างแตงที่ยายให้ดูว่าหยอดน้ำวิตามินของยายแล้วอะมันออกดอกเนี่ยตอนนี้ลูกออกแล้วแฟตากลับมาตาไปกายภาพบำบัดโรงพยาบาลกายภาพบำบัด3 อาทิตย์ พอกลับมาปุ๊บ หายใจแล้วเจ็บพอกลับมาปุ๊บอุ้ย แตงต้นแค่นี้มันออกลูกแล้ว <laughs> เราก็บอกว่าฉันหยอดวิตามินที่ฉันทำไว้ เนี่ยติดลูกเลย คือที่ยายให้ดูอะติดเลย ติดเลย ต้นเขาติดเดียวแต่เขาติดเลย ติด แล้วกำลังจะต่อ แล้วข้างบนก็มีดอกอีก บางทีน่ะ เราก็คิดว่าอุ้ยต้นนิดเดียวไปเร่งมันหรือเปล่า ยายไม่คิดว่าวิตามินของยายเนี่ย เป็นวิตามินเร่งดอกทำให้ดอกติด เพราะยายทำไปเมื่อตอนนั้นที่ยายหยอดปี2-3 ปีที่แล้วยายทำอะมันหยอดพริกแล้วพริกดก แต่ตอนนั้นน่ะพริกมันก็โตแล้วเนาะ แล้วเขาทำก่อสร้างข้างๆบ้านน่ะหมายถึงว่าเขาฉาบบ้านบ้านเราเก่าใช่ไหมปูนมันก็แตกแยกออกไป เขาก็ไปฉาบใหม่ กับพี่ชายเขาแล้วทีนี้ต้นพริกเราก็เซา สลบพอสลบปุ๊บยายก็เลยไม่รู้ทำไงยายก็เลย ทำวิตามินเนี่ยที่ยายทำไว้อะเอาไปหยอดเอาไปหยอดเอาไปหยอดแล้วมันก็เลยติดดก ฟื้นขึ้นมาอีก เออแต่ยายไม่รู้ดันไปหยอดตอนเขาเด็กๆเขาเลยออกดอกมา <laughs> แค่นี้นะจ๊ะยายยังมาบอกว่าเดี๋ยวยายหยุดแล้วยายจะไปตอบคอมเมนต์นะคะส่วนวันนี้ขอพักผ่อนนิดนึง ได้หยุดวันเดียวแล้วพรุ่งนี้ไปทำงานอีกหนึ่งวันแล้วก็ได้หยุดยาวนะคะได้หยุดยาวเกือบอาทิตย์ นะคะโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านนะคะ วันนี้คลิปโอ้ยวันนี้คลิปไม่มีสาระหรอกแต่ว่า เพื่อจะมาบอกว่า ยายจะเข้าไปตอบทุกๆท่าน ในวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่เรียกทำงานอีกนะคำว่าเรียกทำงานหมายถึงเราลาหยุดก็จริงลาพักร้อนก็จริงแต่ถ้าคนขาดเนี่ยเรารับ เราอยู่บ้านไงเราไม่ได้ออกไปเที่ยวเราก็เลยบอกว่า เออสามารถโทรหาฉันได้นะเพื่อจะเอาเวลาเพิ่ม โชคดีค่ะ